เราเอาปูมาให้น้องมีตังนะครับ ปูนานะครับ นี่นะครับ ปูนานะครับสองตัวนะครับ ปูนานะครับเอาปูมาให้น้องมีตังนะครับ <laughs> มันชอบใจใหญ่นะปูเล่นกับปูลูก ตัวเล็กไม่ได้นะตัวเล็กมีกล้ามนะตัวโตไม่มีกล้ามอ่ะตัวนี้ไม่มีกล้ามเอาตัวนี้ไป นี่ตัวนี้ไม่มีกล้ามอ่ะ นี่ตัวเล็กไม่ได้ ตัวเล็กมีกล้ามเดี๋ยวนี่เอานี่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  ไปดิไปดิเดินไปดิเอากลัวทำไมล่ะ กลัวปูล่ะอ่ะ กลัวปูล่ะอ่ะกลัวปูล่ะ มีตังกลัวปูล่ะเอาไปดูปูดิเร็วปูเรียกดิปู ปูเลี้ยงเดี๋ยวพ่อให้เลี้ยงเอาปะ พ่อเลี้ยง มีตังกลัวปูนะครับ มีตังกลัวปูนะครับ กลัวนะครับ กลัวนะครับ นี่อีกตัวนะครับ มีสองตัวนะครับ วันนี้เอาปูมาให้มีตังนะครับ มีตังมา มีตังมาจับปูเร็ว จับปู จับปูดิ จับสิ
จับปูเว้ย
จับปูดิ
ปูนี่มือ
จับปูสิ จับปู เร็ว มันไปแล้วปูไปแล้ว มีตังปูไปแล้ว ปูไปแล้ว อ้าวกลัวครับวิ่งหนีไปเลย นี่นะครับ เรามี ปูมาให้มีตังสองตัวนะครับ พอดีคุณปูไป เจอปูมานะครับ